ฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมทางออกที่แปดนะครับนะซึ่งก็เป็นเกมที่หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละแต่ยังไม่เคยเห็นผมเล่นใช่ไหมซึ่งก็บอกเลยว่าอ่าผมยังไม่รู้เลยนะครับนะว่ามันเล่นยังไง อ่ะแล้วต่อมานะครับอันนี้คือมันเขียนว่าอะไรนะฮะในนี้นะครับมันเขียนว่าให้เราหาสิ่งผิดปกตินะครับนะถ้ามีสิ่งผิดผิดปกตินะครับให้เอ่อเดินกลับไปนะครับนะสิ่งผิดปกติอย่างเช่นอะไรอ่ะแต่ถ้าไม่มีนะครับนะให้เราเดินตรงไปเหมือนเดิมนะครับแล้วหาทางออกจากทางออกที่แปดให้ได้นะครับโอเคเอาละนี่คือทางออกศูนย์อยู่ก็คือเราต้องหาทางออกโอเคเอาละ เดินต่อไปโอ้นั่นไงมีอาแปะเดินมาแล้วนะครับนะพนักงานบริษัทเออสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ครับพี่ พี่ โอเคเอาละคงไม่มีอะไรนะ เออไม่มีอะไรผิดปกติ นี่เฮ้ยมันเคลื่อนไปทางออกที่หนึ่งแล้วว่าเออคือเรามาถูกทางหรือเปล่าอ้าวก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่เกมมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ่ะนี่ไงเอ้ากูมาทางออกทางที่สองแล้วเว้ยเฮ้ยเดินต่อไปเดินอุ้ย เฮ้ย กูจำได้ตรงนี้ที่จริงมันเป็นรูปรูปการ์ตูนอะไรสักอย่างดิกูว่าผิดปกติแล้วกูต้องเดินกลับจริงๆใช่ไหมเนี่ยลุงผมต้องเดินกลับปะเนี่ยกูเดินกลับแล้วกันกูไม่ไว้ใจตัวเองอ่าออกมาแล้วนี่ไงจริงๆด้วยตะกี้นะครับเออผมจำได้นี่ไงมาทางออกที่สามแล้วอ่ะเอาละต่อมา ทางออกที่สามมันจะเฮ้ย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 ทำไมคุณลุงเดินเร็วจังเลยวะผิดปกติแล้วเนี่ยผิดปกติลุงเดินเร็วผิดปกติแล้วกูถอยหลังกูถอยหลังกูถอยหลังนี่ทางออกที่สี่มาแล้วนะครับกูรอดคุณลุงเดินผิดปกติดูเฮ้ยคุณลุงดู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 โทรศัพท์ว่ะ
โอ้มีโทรตามแล้วแม่งเอ้ยเออขี้เกียจมาเล่นบทการแสดงเดินวนไปวนมาแล้วฉันจะกลับบ้านไปกินข้าวกับเบียร์
โอเคคุณลุงผมเห็นด้วย
โอ้ไม่นะเมียฉันบอกเลิก
โอ้ยคุณลุงครับอย่าเศร้าใจไปครับคุณลุงผมจะปลอบใจคุณลุงเองด้วยฟังธรรมะของอาจารย์แดง
ทำเพื่ออะไร
อ่ะโอเคเอาละทุกอย่างปลอดภัยดีฮะสบายไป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  ไปไปนี่ทางออกที่หกมาแล้วนะครับโอเค ไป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  ไปไป ปุ๊บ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 ไม่มีอะไรผิดปกตินะไม่มีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยน้ำน้ำน้ำป่าไหลหลาช่วยกูด้วยน้ำป่าไหลหลาน้ำป่าไหลหลาน้ำป่าไหลหลาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทางออกที่เจ็ดทางออกที่เจ็ดออกไปเลย น้ำ น้ำมันไม่ไหลตามแล้วเหรออะไรวะโอเค ทางออกที่เจ็ดอ่าแล้วไปทางไหนต่อนี่ไงทางออกที่แปดกูจะได้ออกแล้วเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหมเฮ้ยไอ้คุณลุงนั่นมันไม่เดินตามมาว่ะอันนี้คือผิดปกติไหมโอเคงั้นกูเดินกลับกูเดินกลับนี่ผ่านไหมผ่านไหมอ่ะอ้าวเฮ้ย ทำไมกูกลับมาที่ศูนย์วะเนี่ย เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ โอเคก็ได้เริ่มใหม่ก็ได้วะเดินต่อไปทางออกที่หนึ่งอ่ะจัดไปตึ๊ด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 โอ้ยบันได ท่านผู้ชม มีบันไดด้วยแต่เขาบอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติให้เดินกลับหันหลังไปเหรอแต่นี่มันบันไดนะมันอาจจะพาขึ้นสถานีก็ได้ในป้ายก็บอกอยู่ว่าทางออกที่แปดเอาแล้วเว้ยไปแล้วไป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 กูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเอออุ้ยมีแสงไฟนั่นไง เออนั่นไงทางออกของเราโอ้โห อ่ะอ้าว อ้าว อันอันอันนี้กูแต่อ่ะอ่ะอันอันเอ้ยอันตะกี้กูผ่านหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนี่กูเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ยกับเกมนี้เนี่ยให้กูเริ่มหนึ่งใหม่แสดงว่าตะกี้กูไม่ผ่านเหรอมันหลอกเราเหรอท่านผู้ชมกูนึกว่ากูจะได้ไปเจอกับเทพเจ้าแล้วนะครับตะกี้เอ่อรูระบายอากาศ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะเอออันนี้คืออะไรอุ้ย อุ้ยหน้าคุณลุงเป็นไรวะน่ะ นี่บั๊กหรือเปล่ากูว่าไม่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 ปกติกูไม่ปกติไว้ก่อนแล้วกันหน้าคุณลุงแม่งอย่างกับเอเลี่ยนอะจึ๊บโอเคมาแล้วห้องที่สองแล้วโอเคมามามาเรามาเริ่มกันใหม่เออก่อนหน้านี้กูเกือบผ่านแล้วนะครับนั่นมาพลาดอะไรก็ไม่รู้เดินต่อไปเฮ้ยกล้องวงจรปิดเฮ้ยทำไมคราวนี้มันมีไฟสีแดงวะเนี่ยตอนแรกมันไม่มีนี่ผมจำได้นะครับเราต้องเดินถอยหลังกลับไปผมว่าน่าจะใช่เออไปเดินถอยหลังกลับไปปั๊บโอเค มาแล้วด่านที่สามแล้วประตูกล้องวงจรปิดคุณลุงนี่เออแล้วก็เออใครมัน พรางตัวอยู่ตรงนั้นวะน่ะกูว่าไม่ใช่คุณลุงไปด้วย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 มีคนอยู่ตรงนั้นนะคุณลุงโอเคเดินกลับไปโอเคทางออกที่สี่แล้วมีอะไรผิดปกติอ้าเปล่าบีบอร์ดอยู่ครบกล้องวงจรปิดไม่มีไฟเปิดรูระบายอากาศอยู่ที่เดิมหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่กูดูถูกหรือดูผิดเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ตรงไหนวะตอนแรกใช่หรือเปล่ากูเดินไปแล้วกันกูไม่สนใจแล้วไปกูว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะจึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับทางออกที่ห้า โอเคเดินไปเรื่อยๆ เอ่อรูระบายอากาศอยู่ที่เดิมทางออกเห็นเหมือนเดิมแล้วก็เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ไม่คุ้นว่ะมีเกี่ยวกับหมาด้วยเหรอเฮ้ยผมจำผิดหรือจำถูกวะเนี่ยท่านผู้ชมผมว่าเราต้องเดินกลับไปว่ะเฮ้ยอันนี้ไม่คุ้นจริงว่ะปกติผมดูแล้วผมจะไม่ขัดนะแต่ทำไมมันขัดหรือว่าผมจำผิดนะกูเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับทางออกที่หกทางออกที่หกทางออกที่หกเออไม่ เอาอีกแล้วกูเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับนะเออเยี่ยมจริงๆอ่ะเดินไปโอ้โหผมแม่งจำผิดจริงๆว่ะปกติมันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคอ่ะเอาละต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยไฟเกิดดับนะครับมีความผิดปกติต้องเดินกลับอย่างด่วนไม่งั้นกูกลับไปจุดหนึ่งแน่นอนเอาล่ะต่อมาเดินต่อไปนะครับนะอันนี้คืออะไรเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยทำไมไฟมันติดแปลกๆวะที่จริงมันติดตรงนะครับนะโอเคอันนี้ผิดปกติแล้วทางออกที่สองคราวนี้ผมจะไม่พลาดสักครั้งแล้วผมสัญญามาแล้วนะครับทางออกที่สามน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอันนี้ปกติอ้าว อะไรวะ เราต้องสังเกตแบบละเอียดจริงๆนะครับไม่งั้นก็คือไม่รู้แน่นอนเออ no smoking อันนี้ถูกต้องช่องระบายอากาศตรงนั้นก็ถูกต้องช่องระบายอากาศคราวนี้มีคราบสีดำนะครับโอเคกูถอยก็ได้ทางออกที่สี่แล้วเว้ยเอาละเหลืออีกแค่สี่เท่านั้นนะครับขอชิวๆนะ no smoke ช่องอากาศนะครับโอเคแล้วก็รูปเหมือนเดิม อันนี้ไม่เหมือนเดิมว่ะมันน่ากลัวขึ้นวันเดียวรูปรูปมันแปลกๆนะพวกนะเดินกลับดีกว่าเดินกลับไปโอ้โหถูกด้วยเว้ยเฮ้ยโอเคดีนะกูสังเกตเอาละทางออกที่ห้าคราวนี้หน้าตานี้ปกติหมาแมวปกติเอ่อทางออกรูระบายอากาศมีสองอันโอเคช่องกล้องวงจรปิดคุณลุงเดินถือโทรศัพท์กับกระเป๋าปกติเอ่อทางออกเขียนถูกปกติน่าจะปกติแล้วนะใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ชลาล่าชละ What the f มันจะผ่านแล้วนะตอนแรกเนี่ยอ่าต่อมาอันนี้รูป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 เหมือนกันหมดช่องระบายอากาศคุณลุงเอ่อเดี๋ยวก่อนนะทำไมคุณลุงแม่งตัวโตผิดปกติวะเนี่ยคุณลุงโอเคอันนี้ผิดปกติแล้วเอาละคราวนี้รูปทุกอย่างเรียงกันเหมือนเดิมแล้วก็กรประตูเหมือนเดิมที่ระบายอากาศการเขียนเฮ้ยคุณลุงคราวนี้แม่งยิ้มแฉ่งว่ะคุณลุงทำไมคุณลุงยิ้มแฉ่ง คุณลุงครับอืม <laughs> พอดีเมียฉันให้ทำการบ้านนะโอ้ฉันมีความสุขจริงๆเลยนะครับผิดปกติแล้วคุณลุงอ่ะเอาละต่อมาอีกนะครับมีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยว่ะต่อมาคุณลุงคราวนี้ไม่ยิ้มแล้วนะครับนะน่าเครียดเหมือนเดิมแล้วเออเมียกูชอบด่ากูอยู่เนี่ยกูกลับบ้านไม่เคยทันเลยไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหมวะแต่กูคิดว่ากูกูตรงไปเนี่ยกูผิดแน่ๆเลยว่ะกูดูทรงแล้วกูน่าจะผิดว่ะผิดไหมไม่ผิดหรอกมั้งมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับนะโอเคเอาล่ะไปนะครับโอเคทางออกที่สี่แล้วเว้ยเอาละต่อมาทางออกที่สี่วนแล้ววนอีกนะครับนะไปไปมามาคนตัดนี่ยังเริ่มงงแล้วนะครับจะเอาแบบไหนป้ายห้ามสูบบุหรี่ก็เหมือนเดิมคุณลุงแต่งตัวเหมือนเดิมใส่ชุดเหมือนเดิมถือของเหมือนเดิมป้ายทางออกเหมือนเดิม ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเย่โอเคมาแล้วเว้ยด่านห้าแล้วอีกแค่สามด่านเท่านั้นเฮ้ยกูจะเป็นไทยแล้วเว้ยค่อยๆสังเกตไป no smoking การเรียงลำดับภาพรูปไม่มีการแปลกปลอมเข้ามาใช่ไหมคุณลุงปกติใช่ไหมประตูปกติใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเพดานปกติมันไม่มีรอยอะไรอย่างนี้นี่ตอนแรกมันไม่มีรอยดำรอยค้ำตรงนี้นี่ทางออกที่ห้านี่น่าจะมีความผิดปกติอยู่นะเวลาผมเดินเนี่ยผมไม่เคยเห็นรอยตรงนี้ด้านบนเลยนะใช่หรือเปล่ามันเป็นเหมือนหน้าคนยังไงก็ไม่รู้ว่ะผิดปกตินะครับกูจะเดินย้อนกลับไป เอาละเสียงเป็นเสียงเว้ยผมอาจจะจำผิดก็ได้นะครับหนึ่งสองจับเย่ถูกเว้ยถูกนะครับผมว่าแล้วแม่งผิดปกติอ้าวคุณลุงเมียด่าอีกแล้วเหรอ
เมียกูทิ้งกูอีกแล้วไอ้ข่อย กูเซ็งเป็ดแต่ไม่เป็นไรกูชินแล้ว
มาต่อมาทางออกที่หกรูปไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมไม่มีนะฮะเออส่วนคุณลุงก็เหมือนเดิมกลอนประตูเหมือนเดิมรูระบายอากาศเหมือนเดิมการเขียนอักษรเหมือนเดิมแล้วอะไรวะผิดปกติเฮ้ยท่านผู้ชม พื้นมันไม่ตรงว่ะปกติพื้นตรงหรือเปล่าวะกูจำไม่ได้หรือว่าผมเพิ่งสังเกตว่าพื้นมันเบี้ยวผมไม่เคยสังเกตพื้นเลยกูว่าผิดปกติผิดปกติแน่ๆเลยใช่ไหมนี่ไงกูว่าแล้วพื้นผิดปกตินะครับนะเจ็ดแล้วอ้าวพื้นไม่ได้ผิดปกติเหรอตะกี้แล้วตะกี้อะไรที่ผิดปกติอะชิบหายกูแล้วกูเกือบตายแล้วตะกี้มีอะไรแปลกปลอมเข้ามา no smoking เหมือนเดิมทางเดินสีเหลืองตรงนี้เหมือนเดิมกล้องวงจรปิดรูระบายอากาศเหมือนเดิมท่านผู้ชมรูปทำไมตรงนี้มีสีนะครับที่จริงมันต้องเป็นขาวดำนี่แล้วทำไมเป็นสีเอาล่ะผมคิดว่าเราต้องเดินกลับแน่นอนเดินกลับเพราะว่าที่จริงมันเป็นขาวดำนั่นไงทางออกที่แปดมาแล้วมาแล้วทางออกที่แปดคุณลุงผมจะได้ออกจากที่นี่แล้ว
โอ้สนกูออกไปกูก็จะเจอเมียด่ากูขอวนลูปอยู่อย่างนี้แหละแม่งเอ้ย
ผมไม่สนผมจะออกเราต้องจำทุกอย่างให้ได้นะครับนะคราวนี้มีอะไรผิดปกติไหมรอบสุดท้ายแล้วต้องค่อยๆเล่นนะครับนะทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับโอเคคุณลุงเดินปกติไม่เดินกลางขานะไฟปกติแล้วอันนี้ละ ผิดกูอีกแล้วท่านผู้ชมทำไมมันผิดผมอีกแล้ววะเนี่ยอันนี้มันมีสีตาอยู่แล้วเหรอแสดงว่าตะกี้ห้องตะกี้กูมั่วดิแสดงกูมั่วกูก็ถูกอะดิเอ้าทำไมกูโชคดีอะไรอย่างนี้วะเนี่ยแสดงว่าที่กูเดาๆมาเนี่ยคือไม่ถูกสักอันเลยใช่ไหมเนี่ยท่านผู้ชมครับมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าผมคิดว่าเขาไม่มีอะไรผิดปกติหรอกมั้งเอาล่ะผมจะเดินไป พุ่งชนไปเลยนะหนึ่งสองไปแล้วเว้ยบางระจันแต่แน่แต่แน่แต่แต่แต่เย้ เฮ้ยผ่านแล้วท่านผู้ชมหมูตู้ทางออกไปหาพระเจ้าเย้ เทพเจ้าคอยครับผมผ่านแล้วเย้เย้กูชนะแล้วนะครับใช้เวลาไปประมาณสามสิบหกนาที อ่ะเอาล่ะในนี้เนี่ยครับมันบอกว่าเออขอบคุณนะครับที่คุณใช้บริการใต้ดินของเราเราขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นกับคุณมีความผิดปกติเก้าข้อที่เรายังไม่พบนะครับนะขอบคุณสำหรับความเข้าใจและความร่วมมือโอเคนะครับเราต้องหาความผิดปกติเก้าอย่างให้ครบอ่าความผิดปกติอีกเก้าอย่างเราเจอหลายอย่างมากแล้วนะฮะเออผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้ความผิดก่อนหน้านี้ที่ผมเดาเอาแต่มันถูกเนี่ยมันคืออะไรยังไม่รู้เลยก็คือเท่าๆดูมาเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้มันก็ไม่เห็นมีความผิดปกติเลยอะนะครับเราจะหาได้จากที่ไหนความผิดปกติเนี่ย ไหนว่าความผิดปกติที่เหลืออยู่ไหนวะมีหรือเปล่านี่ไงอันนี้แน่นอนผิดปกตินะครับไม่เคยมีอยู่พื้นแบบนี้อ่ะตอนนี้เหลือแปดอย่างแล้วนะฮะอ่ะท่านผู้ชมต่อมาผมก็สังเกตมาแล้วนะครับตอนนี้ผมผ่านมาห้าด่านแล้วไม่มีความผิดปกติอะไรเลยนะอุ้ย อุ้ย คุณป้า
คุณป้า
Hello.
คุณป้าทำไมคุณป้ามองผมอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย
ในนี้นะครับมันเขียนว่าสำหรับพนักงานเท่านั้นนะฮะแล้วนี่เหรอน่าจะเป็นพนักงานนะครับนะแม่บ้านหรือเปล่าคุณป้าครับจะออกมาไหมเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นี่คือความผิดปกตินะครับตอนนี้เหลือเจ็ดและเก็บได้สองอย่างแล้วนะฮะมีคุณป้าที่คอยจ้องมองเราแล้วก็คุณลุงที่เล่นโทรศัพท์และโดนเมียด่านะครับนะโดนบอกเลิกด้วยมาแล้วต่อมาความผิดปกติอันต่อไป ก็คือมันจะไม่ซ้ำกันสักอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะฮะอ่ะเอาล่ะผมคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะตรงนี้หรือเปล่านี่เจ็ดแล้วนะครับกูจะผ่านอีกรอบนึงแล้วนะครับนะหาความผิดปกติอีกเจ็ดอย่างยังไม่เจอเลยคุณลุงมีอะไรผิดปกติเปล่า
โอ้กูต้องรีบกลับบ้านไปหาเมียเว้ย
ไม่มีอีกนะครับนะตรงนี้ไม่มีความผิดปกติอีกไปแล้วนะครับทางออกที่แปดผ่านตรงนี้ก็จบแล้วนะฮะรูปก็ไม่มีเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยคุณลุงถือโทรศัพท์เหมือนเดิมกรประตูเหมือนเดิมกล้องวงจรปิดอยู่ครบรูช่องระบายอากาศตรงนี้สี่เหลี่ยมก็อยู่ครบหรือเปล่า กูไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้อ่ะแต่ผมคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะเฮ้ย ผิดนี่ว่าผิดปกตินะครับลืมอ่านตรงนี้เลยมันบอกว่าให้กลับไปกลับไปกลับไปนะครับนะที่จริงมันไม่ได้เขียนอย่างนี้นะฮะโอเค อ่านี่คือความผิดปกติที่เจ็ดนะครับตอนนี้เหลือหกอย่างแล้วเอาละครับท่านผู้ชมต่อมาอุ้ย ประตูเปิดนี่คือความผิดปกติอันที่หกนะครับประตูเปิดเข้าไปดีไหมอาโลเอสปันโย อาโลกูเข้าไปแล้วกันนะครับเข้าไปได้ไหมว้าว กูตายโอเคแสดงว่าตะกี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะเฮ้ยท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรอุ้ย มันตามสายตาเราว่ะไอ้นี่คือความผิดปกติอีกอันนึงนะครับนะโอเค อ่ะท่านผู้ชมเอาอีกแล้วประตูเปิดอีกแล้วนะครับนะมันเหมือนแบบว่าเข้ามาสิ
เข้ามาเลย
กูไม่เข้าหรอกมาเอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมเหลือสี่อย่างแล้วนะฮะ สี่อย่างอุ้ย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 มีตัวอะไรอยากออกมาตรงนี้ว่ะเฮ้ยนี่คือความผิดปกติ คุณลุง มีคนเคาะประตูคุณลุงได้ยินไหม โตะ โตะ ตุ่มตุ่มโตะ We will we will rock you มาตอนนี้เหลือสามอย่างแล้วนะครับสามอย่างนั้นคืออะไรนะอ่ะแล้วต่อมานะครับท่านผู้ชมเอ่ออันนี้ความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งคือตะกี้เหมือนผมเห็นหน้าคุณลุงนะครับมองที่ผมตลอดเลยว่าดูดิดูดิโอ้ยมึงอยากมีเรื่องเหรอวะนะครับโอเคนี่แหละผิดปกติแน่นอนเพราะปกตินะครับคุณลุงจะสนใจแต่เมียนะครับคราวนี้สนใจผมแล้วว่าดูดิมองแต่ผมนะครับ
โอ้กูจะต่อยมึงรายต่อไปแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้เหลือความผิดปกติแค่สองอย่างแล้วอ่าดูซิมีอะไรอีกไหมจ๊ะอันนี้คือดูเหมือนไม่มีเลยนะคุณลุงมีหรือเปล่านะครับ
โอ้นี่แหละความผิดปกติของฉันคือฉันสามารถเดินเป็นไมเคิลแจ็คสันได้เว้ย
อ่ะแล้วต่อมาความผิดปกตินะครับที่เราไปเล่นก่อนหน้านี้ก็คือเราเดินขึ้นบันไดนะครับทั้งที่จริงมันไม่ควรเดินขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ความผิดพลาดแค่อย่างเดียวนะครับที่เรายังหาไม่เจอซึ่งในนี้มีหรือเปล่ากูไม่รู้อืมท่านผู้ชมครับความผิดปกติอันสุดท้ายคืออะไรนะ มันคืออะไรตอนนี้ผมวนอยู่หลายรอบแล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มใหม่หลายรอบแล้วแสดงว่ามันเนียนมากเลยอ่ะอันสุดท้ายเนี่ย
Two thousand years later.
เฮ้ยท่านผู้ชมครับตะกี้ห้องตะกี้ที่ผมผิดคือห้องนี้นะครับผมอยากรู้ว่าผมผิดยังไงวะทุกอย่างดูปกติหมดทุกอย่างเลยนะฮะเออพื้นก็ปกติปกติทุกอย่างเลยใช่หรือเปล่าอ๋อ ปูพื้นไม่เหมือนกันปูพื้นเป็นหน้าคนนะผู้ชมปกติมันไม่ใช่อันนี้นะครับโอ้โหกูก็ดูอย่างอื่นต้องนานที่จริงพื้นนะครับปูผิดเรียบร้อยพื้นมันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับนะนี่เราเดินกลับมาแล้วอ่ะตอนนี้เราเดินได้รัวๆนะครับนี่ไงตอนนี้พื้นเป็นหน้าคนแล้วแสดงว่าเราต้องเดินกลับนี่คือความผิดปกตินะครับโอ้โหดูยากมากตะกี้ถ้าไม่สังเกตนะคือกูไม่รู้เลยนะครับโอเคครบแล้วทุกอย่างครบแล้วคราวนี้เราเดินได้ถึงทางออกหมายเลขแปดได้แบบวิ่งเร็วๆได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีปัญหาแล้วไม่มีอะไรมาให้หลอกแล้วนะครับอ้าวหรือว่ามีวะอ้าวก็ยังมีอยู่เหรออ้าวอ้าวมึงทำอะไรเดี๋ยวโอ้ยกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเออเอา อ่ะแล้วตอนนี้นะครับนะกูกลับมาเจอไอ้ลุงเวอร์ชั่นที่มันเดินกลับอีกแล้วนะครับนะดูดูกูจะไล่ตีตูดมึงกูจะไล่ตีตูดมึงใจเย็นดิลุงอู้เอาหลักเล่นโทรศัพท์ก็ได้ปะโถยไล่ก็ไม่ทันอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะฮะในการเล่นเอ่อทางออกที่แปดนะครับที่เล่นไปแล้วก็ปวดหัวไปหวังว่านะครับว่าว่าว่าอะไรเล่าคุณลุงคุณลุงน้ำท่วมน้ำท่วมโลกคุณลุงคุณลุงน้ำท่วมโลกอ่ะกูไปกระโดดน้ำไม่ยามน้ำที่อะไรกันอ่า เรียบร้อยโอเคสำหรับวันนี้พอนี่แหละบาย